Hmm? Uh -huh. Ôi, tụi con thay video nè thay video tiếng Dạ hai, Thấy Còn Có chạy nữa Thấy chá Thấy chá Thấy

เฝ้าตากันนะอมรุมหาดาโลกไม่ใช่โตนะไปนอนกินไปนอนต่อเน้อมีไผบ่วันนี้ขึ้นไปเสาที่เป็นไกลๆสอบทั้งท่าสถานี <gegangen>

เกิดกับสามีและน้องเจเจได้นราว่ารถอองบ้าเพิ่งไปซื้อของที่หน้าปากซอยระบับมาะจุป้าน้องเจนเจนที่หนจะตกจอไปเปิดประตูรั้วบ้านเกจดประตูรั้วนั้นเหลุดจากกลางมันหลุดหลักมันหลุดจากกลางประคองอันผู้ใหญ่แล้วก็เปิดนลาสิบุกไปไหนทำรั้วแบบทำรั้วแบบไม่มีที่ประคองไม่ไม่ล็อกที่ประคองแบบว่าถ้าแบบสุดมันจะสุดมีที่สุดของมันอันนี้ทำให้มันแบบหลุดออกไปได้มันก็ทับแล้วเนาะ มันไม่ได้พังหรอกเนี่ยแต่ว่ามันหลุดออกจากล,าล่ออกาลงใช่หลุดออกจากล็อกมันมันก็ลมแลนะ้วเนาะเพราะส่วนใหญ่ประตูมันต้องทำล็อกไงมีเลื่อนสุดมีเลื่อนอะไรบ้านตัวเองใช่บางส่วน

สิ่งต่ได้นัราให้ากใวันพรุ่งนี้จะตรวจสอบไปยาพืนอกรงทีวก่ก็าร่อดเนต่อไปครับเทศบาลนครนครสวาเสริมคามแข็งแอระบายน้ำใต้สะพานดินนี่และท่อสะพานดิชานี่ยะจ น้อน้อยกลางวงน้อยนวงจะกรลูกวะเขาไม่ได้นอนมาหลายมันหลายวันแล้วเนียนอนทีสามทีสี่เป็นอาทิตย์แล้วยิบมั่งโอ้ยิบมั่ง

da kilot kilot 2 kilol lelem kilot eh no next heka

kẻ nữa. nó... kẻ mặc. Care, mà, cái Huh? Say Cái Ti vấn, say, chị care. chị Xì care. Take care. Take care. Take care. mà care. Take care. Take care.

เจริเจรอ้อที่นช่งระเบิดที่อจะจุดระเบิดที่ซ่อนไว้ในรถรทุกเ่อใันที่าะด่งให้ชาบ้านรเบที่อในพที่่มน็นหึ่งในนั่เสียชีต่แล้ใร7 0คนในจหวนี้บาดเจ็บสาหัสมากคนขณะที่ล่าสุด่กบาใ้่อยน้ำหอระเบิดที่เกิดีละับย่งบก ก็ได้เวลาที่ครอบกับพี่ดาวแล้วนะครับขอเชจนะนี้ <fino in mini descriptor>